สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โอ้ย มึงเงินจะสิให้ลูกรักมึงลงดูหลายชุดที่แล้วเอาชนะเรอัลมาดริดเก่าลงยืนชุดนั่นไว้ก่อนมันเล่นดีโอ้ยนัว บักสล็อตมึงสิหาเปลี่ยนไปทั่วทีบเด้เจ้าหน้า11ขุนพลหงส์ภายใต้ระบบ 4-2-3-1 สล็อตทุบโต๊ะดรอปสตาร์เวียด116 ล้านแล้วเดิมพันส่งลูกรักกัปโปเป็นตัวจริงบทซิตี้โซโบสไลคืนชีพตำแหน่งใหม่นี่คือพิมพ์เขียวที่อาร์เนสล็อตเตรียมไว้สำหรับมหาศึกการตัดสินใจที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการปรับหมากในแนวรุกดรอปสตาร์ซัมเมอร์ค่าตัวมหาศาลและการเดิมพันครั้งสำคัญในตำแหน่งผู้รักษาประตูเฮ้ยเอาเหตุไปตัวเทียบแล้วพี่น้องเอาแล้วแต่มึงซะ เอาจังไดมันเป็นบทวิเคราะห์เด้อมันยังบ่แม่นของจริงเด้อพี่น้องเอาไปเบิ่งกันแน่แต่ซื้ออันเฮ็ดมาก็สิอิงอยู่ดอกอิงใส่สุดนี่ละมั้งพี่น้องเอ้ยกูก็เมือดไปบท8ด้านแล้วพี่น้อง เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดาชิวรีหลังผ่านช่วงเวลาเขย่าขวัญในตอนเริ่มต้นตอนนี้2คลีนชีทติดนัดพบวิลล่าและเรอัลมาดริดคือคำตอบว่าทำไมหงถึงยอมทุ่ม 29.3 ล้านปอนด์นี่คือบทพิสูจน์ด่านสุดท้ายหากเก็บคลีนชีทที่ 3 ได้สำเร็จมันคือการประกาศว่าบัลลังก์ของอลิชงเบเกอร์มีทายาทที่คู่ควรแล้ว ตำแหน่งแนวรับ เริ่มต้นที่แบ็คขวาคอนเนอร์แบดลีย์ปิดจ็อบข้อถกเถียงตำแหน่งแบ็คขวาฟอร์มระดับ Man of the Match ที่เปิดโหมดอสูรล็อกตายเวนิชุสจูเนียร์ใส่กางเกงในในเกมยุโรปคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าเขาคือตัวจริง เซนเตอร์อิบราฮิมาโกนาเต้และฟอร์มจะเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาแต่การเก็บ2คลีนชีท และการรับมือเอ็มบัปเป้ได้อยู่หมัดคือการเรียกความมั่นใจที่ถูกที่ถูกเวลาภารกิจต่อไปคือหยุดหุ่นยนต์สังหารอย่างฮาแลนด์ ที่ล่าสุดมันปวดกินเป็ดย่างเดี๋ยวมึงพอกัน เซนเตอร์แบ็กอีกคนกัปตันทีมเวอร์จิลฟันได ที่แรกที่ต้องใส่ในทีม ก็คือกัปตันกำแพงเหล็กของเรากลับมาสู่ฟอร์มที่แข็งแกร่งที่สุดและนี่คือสมรภูมิชี้ชะตาการดวลตัวต่อตัวตาต่อตาฟันต่อฟันกับฮาแลนด์คือจุดตัดสินแพ้ชนะของเกมนี้ ฟูลแบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันเกมรับของลิเวอร์พูลกลับมานิ่งทันทีที่ร็อบโบกลับมาความเก๋าและความแน่นอนของเขาคือสิ่งที่ทำให้ทีมมีสมดุลแม้เกมรุกจะไม่จัดจ้านเท่าเดิมแต่เกมรับก็คือเบอร์หนึ่ง ตำแหน่งกองกลางตัวรับ2คนไรอันกาเฟนแบกปฏิเสธไม่ได้ว่าทีมดูดีขึ้นมากเมื่อมีเขาคุมแดนกลางก้าวกระโดดคือคำจำกัดความฟอร์มของเขาภายใต้สล็อตและการมีส่วนร่วม4ประตูแสดงให้เห็นว่าเขาเริ่มอันตรายในเกมรุกแล้วกองกลางตัวรับจับคู่กับกาเฟนแบกอีกคนคืออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แฟนหงส์โล่งอกที่ได้เห็นจอมทัพอาร์เจนตินากลับสู่ฟอร์มเก่งอีกครั้งในเกมยุโรปการยืนคุมจังหวะคู่กับกาเฟนแบกคือหัวใจสำคัญในแดนกลาง ต่อไปเป็นแนวรุกนะครับปีกขวาโมเมดซาร่าแม้ฟอร์มโดยรวมจะ drop แต่ซาร่าคือผู้เล่นสำหรับเกมใหญ่ตราบใดที่เขายังฟิตสล็อตไม่มีทาง drop เขาแน่นอนและอย่ามาแปลกใจถ้าคิงโมจะระเบิดฟอร์มกลบเสียงวิจารณ์ในเกมนี้ กองกลางโดมินิกโซบอสไลหมากเด็ดของสล็อตก็คือการขยับโซโบกลับมายืนเพลย์เมเกอร์คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทีมคืนชีพนี่คือนักเตะที่อาจดีที่สุดของทีมโดยมีส่วนร่วมกับประตูและแอสซิสต์ถึง7ครั้ง และสโมสรเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ในฐานะว่าที่กัปตัน ปีกซ้ายโคดี้กัปโปโอ้ยเอาอีกแล้วลูกหลักอีกแล้วนี่คือการ drop สตาร์ซัมเมอร์สล็อตตัดสินใจพักฟลอเรนเวียตสตาร์ดังค่าตัว116ล้านปอนด์ไว้ที่มานั่งแม้เวียตจะเล่นได้ดีในเกมยุโรปแต่เขายังดูเป็นนักเตะหรูหรา และยังติดขัดกับความหนักของลีกในเกมที่ต้องบดบี้ขยี้กับซิตี้สล็อตต้องการความขยันและการเล่นเป็นทีมของกัปโปมากกว่า กองหน้าตัวเป้าเป็นฮูโก้เอเกติเกแม้จะพื้นเฟือดยิง1ประตูใน7เกมหลังสุดแต่คุณภาพในการเก็บบอลในพื้นที่แคบๆยังเป็นสิ่งที่ทีมขาดไม่ได้นี่คือการเซ็นสัญญาที่ส่งผลกระทบต่อทีมมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์และแม้อิซักจะกลับมาเขาก็ยังคงเป็นตัวแรกๆในการปะทะนะฮะนี่คือคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงหงแดงลิเวอร์พูลที่จะบุกไปเยือนแมนซิตี้นะครับแฟนๆคิดเห็นกันจังไดล่ะครับพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนเวียดแทนกัดโปลูกรักได้อยู่บ่พี่น้อง เปิดใจหมดเปลือกเดออกชี้ชัดความต่างปืนคือความสุขแต่หงคือจุดสูงสุดของอาชีพอเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนครับอดีตสตาร์ดังของทั้งสองสโมสรเอามาเปิดใจเปรียบเทียบช่วงเวลาสำคัญในอาชีพยอมรับตรงไปตรงมาว่าอาร์เซนอลคือที่ที่เขามีความสุขที่สุดในแง่ของการใช้ชีวิต แต่ช่วงเวลาที่แอนฟิลด์คือจุดสูงสุดที่แท้จริงในฐานะนักฟุตบอลอาชีพที่คว้าทุกแชมป์สำคัญ ปืนใหญ่ที่สุดของการใช้ชีวิตดิออกในวัย 32 ปีซึ่งปัจจุบันกลับไปร่วมซ้อมกับทีมอาร์เซนอลเพื่อรักษาความฟิตหลังจากไร้สังกัดได้สัมภาษณ์กับฟุตบอลซ่าถึงช่วงเวลา 6 ปีในลอนดอนเมื่อปี 2011 ถึงปี 2017 ว่าเป็นช่วงที่สนุกที่สุดในชีวิตส่วนตัว ถ้าถามว่าผมสนุกกับฟุตบอลในช่วงไหนที่สุดในแง่ของการใช้ชีวิตผมมีความสุขที่สุดที่อาร์เซนอลเขากล่าวผมมีเพื่อนเยอะมากเรามีกลุ่มนักเตะดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมทั้งแดนนี่วิลเบกแจ็ควิลเชียร์ทีโอวอลคอตเราทุกคนยังเด็กทำอะไรเหมือนกันมันก็ช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในลอนดอนมันสนุกมาก หงแดงจุดสูงสุดแห่งอาชีพอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเปลี่ยนมาพูดถึงความสำเร็จและจุดสูงสุดของอาชีพนักฟุตบอลเขาชี้ชัดว่าไม่มีที่ไหนเทียบแอนฟิลด์ได้ หลังย้ายมาด้วยค่าตัว35ล้านปอนด์ในปี 2017 ในแง่ของฟุตบอล 2-3 ฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลมันสุดยอดมากอเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนยอมรับในฤดูกาล 2018-19 คว้าแชมป์ยุโรปและปีที่เราได้แชมป์ลีกปี 2019-2020 นั่นคือปีที่ดีที่สุดในแง่ของฟุตบอลแฟนบอลที่นั่นทุกอย่างมหัศจรรย์และพิเศษมาก เมื่อคุณทำมันสำเร็จคุณจะรู้เลยว่านี่แหละคือความหมายของทั้งหมด จุดสูงสุดและจุดที่ยากลำบากที่สุดแม้จะคว้าทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดีออกยอมรับว่าแอนฟิลด์คือที่ที่เขาต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดเช่นกันทั้งอาการบาดเจ็บหนักในปี 2008 และการดิ้นรนแย่งตำแหน่งตัวจริงอย่างหนักในช่วง 2 ปีสุดท้าย บทสรุปของเขาชัดเจนอาร์เซนอลคือความทรงจำที่สนุกสนานและยอดเยี่ยมในวิถีชีวิตแต่ลิเวอร์พูลคือเกียรติยศสูงสุดที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะฝันถึงนะฮะ ด่วน ผมไม่ใช่ตัวเลือกรองบ๊อบบี้เปิดใจครั้งแรกศักดิ์ศรีค้ำคอแฉเหตุผลเมินเรอัลมาดริดถึง2ครั้งรวด สยบทุกข้อสงสัยนะครับเมื่อโรเบโต เฟอร์มิโนอดีตลมหายใจในเกมรุกและขวัญใจ The Kop ออกมาเปิดปากครั้งแรกถึงเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สั่นสะเทือนวงการเมื่อเขาเลือกปฏิเสธโอกาสทองในการย้ายซบราชันชุดขาวเรอัลมาดริดถึง2ครั้งซ้อนโดยให้เหตุผลสุดเฉียบขาดว่ามันรู้สึกไม่ถูกต้องเพราะศักดิ์ศรีของเขาไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นเพียงตัวเลือกรองของใคร ตอนนั้นผู้เลือกเส้นทางของตัวเองหลังจากปิดฉาก8ปีอันยิ่งใหญ่ในถิ่นแอนฟิลด์พร้อมเกียรติยศทุกแชมป์ที่พึงมีดาวยิงชาวบราซิลผู้นี้ก็เลือกความท้าทายใหม่ในตะวันออกกลางแต่สิ่งที่แฟนบอลไม่เคยรู้คือมหาอำนาจอย่างเรอัลมาดริดเคยตามจีบเขาถึง2ครั้งในปี 2023 และปี 2025 คำสารภาพมาดริดต้องการแต่ไม่ใช่อันดับหนึ่งบ๊อบบี้ยอมรับแบบไม่มีกักผ่าน TNT Sport บราซิลว่ามาดริดยื่นข้อเสนอมาจริงแต่ฐานะของพวกเขามอบให้กับผมนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่อดีตเบอร์ 9 ของลิเวอร์พูลยอมรับได้ แน่นอนครับมันมีความสนใจจากเรอัลมาดริดเฟอร์มิโนกล่าวย้อนกลับไปตอนนั้นปี 2023 มาดริดสนใจจริงจังมากแต่ผมไม่ใช่ตัวเลือกแรกหรือแม้แต่กระทั่งตัวเลือกที่2ของพวกเขาด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่าผมจะต้องรอคอยโอกาสนานพอสมควรไม่ใช่ว่าผมใจร้อนนะ แต่คุณเข้าใจใช่ไหมว่าผมต้องรอนี่คือคำยืนยันที่ชัดเจนว่าแม้ราชันชุดขาวจะยิ่งใหญ่เพียงใดแต่สำหรับนักเตะที่เป็นทุกสิ่งของลิเวอร์พูลมาเกือบทศวรรษการต้องไปนั่งรอโอกาสในฐานะตัวเลือกท้ายๆคือสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้ เลือกชะตากรรมที่เป็นคนสำคัญ จากนั้นข้อเสนอจากอัลอาลีก็เข้ามาผมจึงสวดภาวนาสุดท้ายผมได้ย้ายไปอาระเบียและผมเชื่อว่าภารกิจที่นั่นสำเร็จลุล่วงแล้วผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วแม้เขาจะยอมรับว่าเรอัลมาดริดคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่และมันยังคงเป็นเกียรติอย่างสูงแต่การตัดสินใจครั้งนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสำหรับโรเบโต เฟอร์มิโนการเป็นโค้ชกันมีค่ามากกว่าการเป็นอะไรในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ คิดถูกแล้วฟีร์มิโนเอ้ย มีสิไปเห็นยังไปนั่งให้ดากบวมสิบ่ลิซี่ดวงแตกเลยฟีโนเอ้ยดีละเป็น หัวมังกรดีกว่าไปเป็นหัวหมามึงเสือกูนี่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบแรงของวันที่7พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ